สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาดูรถไฟกันนะครับ วันนี้รอสวนนะครับ เราจะมาดูหัวรถจักรฮิตาชิกันนะครับ ฮิตาชิ นี่มาแล้ว 4505 นะครับ รถน้ำมัน รถข้ามน้ำมัน ข้ามสะพานนะครับ ผมพูดผิด รถยาวมากครับ ไปแล้วครับ เสียงตึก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 อีกด้วย นั่น เฮ้ย เฮ้ย เสียงแปลกมากครับท่านผู้ชม รถด่วนพิเศษแดวูนะครับ จะมีคันหนึ่งมานะครับ ตอนนี้ปัจแจก็ทำการสลับที่นะครับ สังเกตจากนู่น ตรงนู้นนะครับ ปัจแจก็ค่อยๆสลับนะครับ จะเป็นแบบรถแดวูนะครับ ไม่รู้ว่าหมายเลขอะไรนะฮะ ปัจแจเสียหรืออะไรนะครับ ไม่สลับ แดวู เออ วัน รอสวน อีกแล้ว หรือเปล่า รอสวนเหรอ อีกแล้วเหรอเนี่ย ดูท่านผู้ชม สองคัน ท่านผู้ชมครับ รถไฟอาจจะมาสวนกันสามขบวนก็ได้นะ แต่ประแจตรงนี้มันนิ่งไปเลย เฮ้อ โอ้โห รถ <laughs> โอ้ ท่านผู้ชม รถนี่ โอ้โห ถ่ายคู่กับรถไฟนี่สวยเลยใช่ไหมครับ โอ้โห น่าจะมาอีกคันหนึ่งนะผมว่า ท่านผู้ชมครับ มันคล้ายๆแบบรถไฟต่อด่วนพิเศษเลยอะ ใช่ไหม ท่านผู้ชม แต่ว่าประแจตรงนี้ผมว่าน่าจะมาสามคันละมั้ง สามคัน